ครับ ชาวเน็ตครับวันนี้ผมจะทำ ทรง ลอยกระทงกลับทางนะครับ ผมจะตัดทรงผมดอกกระทง ดูนะครับดอกกระทงมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ทำลายกระทงเพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไป ไปเล่นลอยงานลอยกระทง ผมจะตัดทรงลอยกระทงหลงทางครับ แล้วผมก็จะ ร้องเพลงให้ฟังด้วย ครับ คืออย่างนี้นะครับทรงกระทง ผมจะทำให้ดูก่อนว่ากระทงที่จะใช้ลอยใน ในงานวันลอยกระทงเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะตัดทรงลอยกระทง หลงทางคือ วันพองเดือนสิบเสงน้ำก็เสงเต็มตะลองเราทั้งลิง ชิงหลายสนิงกันจุกวันลงกระทอย ลงวำวันลงกระทอยลงวำวันลงกระทอยบุญแล้วจะส่งนายเราใส่จุก บุญแล้วจะส่งนายเราใส่จุก You me the ten M on you can hear a little by อาหารเด็ดไม้อาหารเด็ดไม้ ครับผมตัดไปผมก็ร้องเพลงไปเพื่อมีความสุข ในการลอยกระทง ผมทำเพื่อที่จะไปลอยกระทง ที่วัดบ้านดงใหญ่ วัน วันมะรืนเนี่ยเนาะ นายคนมาตัดนี้อยู่หมู่หมู่ที่สิบเจ็ดเนาะ หรือหมู่ที่ยี่สิบ อ๋ออยู่หมู่ห้าครับ มาตัดทรง ลอยกระทงหลงทาง ครับ ช่างอ้อนก็เป็นคนใจดีด้วย ครับ นี่ครับ ตัดอย่างสวยเลย ตัดลอยกระทง ดูนะครับนี่ทรงลอยกระทง ทรงกระทงประเพณีไทยนี่แหละครับประเพณีการลอยกระทง ครับ ผมทำให้ดู อย่างดีเลยครับ นี่ ดูนะครับนี่รูปกระทง ทำให้เป็นรูปกระทง ครับ มีอะไรจะฝากถึงชาวเน็ตไหม บอกว่าเพื่อนเอ้ยอยากตัดทรงแบบผมนี่ต้องมาตัดวันลอยกระทงเท่านั้นเนาะ
ใช่ครับ
ต้องมาตัดวันลอยกระทงเท่านั้นบอกว่าเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยว่าจะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
ชื่อ ชื่อชื่อคนมาตัด ไม่บอกเนาะ
ครับไม่บอก
กลัวเขาจำได้ ครับอันนี้จารย์ตัดให้ดูเป็นทรงลอยกระทงหลงทาง ผมทำให้ดู ครับ นี่ครับทรงกระทงหลงทาง ให้ดูหน้าชัดๆเลยนะครับใครใครจะติดตามก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยมีเพื่อนกี่คนก็บอกเพื่อนด้วย ว่า ทรงกระทง ตัดได้เฉพาะวันลอยกระทงเท่านั้น จะไปเล่นงานลอยกระทง ค่ำนี้เอาไปอย่างนี้เนาะไปเล่นลอยกระทงเนาะให้พวกพวกหัวเราะเนาะเพื่อนกันเนาะ ครับอันนี้ทรงประเพณีไทยนะครับทรงลอยกระทง ผมทำให้ดูช่างอ้อนก็ตัดให้ดูอย่างดีเลยครับ ครับ นี่ครับ นี่ แถมเพลงให้เพลงหนึ่งก็ได้เนาะ คนเลี้ยงควายคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัวไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกสครับขอบคุณครับอันนี้เป็นเพลงเด็กเลี้ยงควายครับ เงินธกสนี่ครับต้องกู้เข้ามา ครับนี่ทีนี้ด้านบนผมจะทำอย่างนี้นะครับ ด้านบนของกระทงเนี่ย ผมจะทำเป็นนกหัวจุก คือทำเป็นทรงหัวจุกไว้เป็นรูปจุดเทียนด้านบน ครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ผมก็จะทำให้ดูนะครับอันนี้คือเทียนนะครับเทียนด้านบนนี่เป็นกระจุกหนึ่ง อยู่กับบนลอยกระทง ครับ นี่ครับดูนะครับ เขาเรียกทรงซามูไรแปลงร่างน่ะคือกระทง ทำเป็นลอยกระทง นกกรงหัวจุกนะครับกระทงกระทงนกกรงหัวจุก ครับ ทรงนี้ชื่อทรงกระทงนกกรงหัวจุก ครับเอาไปลอยวันลอยกระทง กระทงนกกรงหัวจุก ดูนะครับตรงกลางเขาไว้เป็นธูปเป็นเทียน นี่ดูอย่างนี้เลยครับ คือกระทงนกกรงหัวจุก ผมทำให้ดูชัดๆเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับ ทางนี้ไม่สวยผมก็มาแต่งทางนี้อีกหน่อยหนึ่ง
ออน
ครับ
มันดูด
ครับมันดูดครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมทำให้ ครับทำให้มันได้ฉากพอดีนะครับเนี่ย เขาเรียกทรงกระทงนกกรงหัวจุก นี่ ขอบคุณมากครับยิ้มสักหน่อยครับบอกเพื่อนหน่อยผมถ้าอยากใครอยากดังต้องตัดแบบนี้เนาะ ถ้าใครอยากดังต้องตัดแบบนี้เพราะว่าผมจะไปเล่นงานลอยกระทงบอกเขา ปุ๊บนี่ โอ้โหสวยมากเลยครับเนี่ย ผมจะถ่ายทำให้ดูจนรอบเลยนะครับปึ๊บ กระทงนกกรงหัวจุกเขาเรียกกระทงหลงทางครับเนี่ย สมุไรแปลงร่างก็ใช่ครับ นกกรงหัวจุกก็ใช่กระทงก็ใช่ขอบคุณครับสวัสดีครับยิ้มหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับขอบคุณครับ